ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป
การได้มาอบรมปฏิบัติเรือนจำเรือนธรรมผมได้รู้จักกับบาปบุญคุณโทษความจริงแล้วผมเหลืออีกโทษอีกเดือนเดียวจะออกไปแก้แค้น คนที่ทำให้ผมต้องติดคุก แต่ผมได้มาอบรมผมได้หายโกรธ ผมได้อโหสิกรรมให้กับเขา ผมคิดว่าผมยังมีแม่และมีลูกที่ต้องห่วงกรรมใดใครก่อคนนั้นยอมรับกรรมไป ผมขอขอบคุณทางเรือนจำและคุณครูทุกท่านพร้อมด้วยมหาด้วย
ขอบคุณครับ
ผมว่าขอบคุณ
โอ้โห
ครับ
เกือบเกือบไม่มีชื่อผม ขอบคุณครับ
นะ ของเหมือนกันจะดึงเข้าหากัน คนที่มีคุณธรรมเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง เราจะห้อยพระศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีพลังพระท่านจะไม่อยู่กับเรานะคะ เพราะพลังมันค้านกัน พลังมันดี
รู้ไปขยับไปก็รู้ไปขยับไปก็รู้ไป ให้รู้เท่าทัน แล้วก็ก้าวเดิน วันนี้จะเปิด ชาดกให้ฟัง เรื่องนางจิญจมาณวิกา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นสุรเสียงของพระองค์นะครับ ที่ได้อ่านถวาย หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ วันนั้นก็ให้เราจดจ่อในการฟังเรื่อง
อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆ